Show me baby baby one two three two one อ่ะสานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาถานารุโตะอาบุจัมโบอา
อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะ นี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะ นี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะ นี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะ นี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะ นี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
เลือดของฉันเหลือน้อย
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
Ally has been defeated.
ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งโปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งโปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่
ถอย
คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งโปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า
mana เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน
เคลียร์ creep เลนมังกรที
นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งโปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งโปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
An ally
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่
ประวัติศาสตร์เขียนขึ้นจากเลือด
คิวเลนเฮ้ย ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งโปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
ช่วยช่วยด้วย ได้เลย
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน ที่ไม่มีข้อ ผูกมัดทาง ตัวแล้ว
นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งโปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่
ถอย
คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ตัวแล้ว
ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งโปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า
ป้อมในของเราถูกโจมตี นิกกี้
วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
ถอย
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งโปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งโปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
ป้อมในของเรา
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า
ถูกโจมตี
coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งโปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
ปราบศัตรูให้สิ้น
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียวแค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น
นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่ คิวเลนเฮ้ย ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งโปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า
ป้อมในมังกรของเราถูกโจมตี
วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คิวเลนเฮ้ย ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน
ผู้ที่ถ่อมตนมักจะรู้ว่าอำนาจเป็นสิ่งที่มี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตัวแล้ว
เทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
ผู้ที่ถ่อมตนมักจะรู้ว่าอำนาจเป็นสิ่งที่
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน
ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
นี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน
Defeated.
นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
Ally has been defeated.
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน
ระวังพุ่มไม้
นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
ยอมแพ้
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียวเลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า
ยอมยอม
coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียวเลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
ยอมยอม
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียวเลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วกูบอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วกูบอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว
An ally has been defeated. Triple kill!
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วกูบอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming